หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย ผมขอแนะนำ The Hunt Shop บริการรับเติมเกมมือถือราคาถูกกว่าเติมเอง หากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเติมเกม Cookie Run Tower of Adventure หรือว่าจะเป็นเกมอื่นๆ ก็สามารถทักเข้าไปได้เลยที่ Line @thehuntshop หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการจะฟาร์มเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่หรือว่าต้องการฟาร์มเกมอื่นๆ ที่ต้องเปิดบอท 24 ชั่วโมงตลอดเวลา วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone ครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ง่ายขึ้น และก็สะดวกมากขึ้น โดยการที่เราเนี่ยสามารถเข้าไปในแอปพลิเคชัน UgPhone เพื่อเช่าคลาวด์ในแต่ละรูปแบบต่างๆนะครับ แล้วเราเนี่ยก็สามารถโหลดเกมของเราแล้วก็เปิดเกมของเราไว้บนคลาวด์นั้นๆได้เลยนะครับผมโดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเปิดตัวเกม หรือว่าเปิดโทรศัพท์หรือเปิดคอมพิวเตอร์เพื่อฟาร์มเกมที่เราต้องการตลอดเวลา หลังจากเปิดฟาร์มใน UgPhone เสร็จเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดปิดแอปพลิเคชัน ปิดทุกอย่างทิ้งไปได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเช็คว่าตัวละครเราหรือว่าเกมของเราฟาร์มไปถึงไหนแล้วเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปที่แอปพลิเคชันเพื่อเช็คได้ทุกเมื่อโดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดคอมเปิดมือถือทิ้งไว้ตลอดเวลาเลยนะครับเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมนะครับหรือไม่อยากจะเปิดคอมทิ้งไว้เพราะต้องการประหยัดไฟนะครับ UgPhone จะช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดตัว UgPhone นะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description ตรงนี้เลยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด lala55 เพื่อรับส่วนลด 20 บาทต่อครั้งกันด้วยนะครับ คิดถึง Cloudphone คิดถึง UgPhone นะครับ มาเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณจริงกัน โอเค คือก่อนหน้านี้มีแต่คนถามผม ซึ่งตอนนี้คนดูมันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ แต่ว่าผมก็คิดว่าน่าจะเป็นคำถามที่ผมได้รับมาเยอะมากๆเลย เรื่องธนูไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องของลมปราณอะไรดี แล้วแบบธนูเวลาแบบใช้ skill ฆ่าคนหรือยิงธรรมดาดีอะไรอย่างเงี้ยแบบคุณจริงพอจะมีแบบไกด์แบบสำหรับคนที่เล่นธนูไหมว่าแบบปราณอะไรมันสำคัญสำหรับตัวธนูบ้างอะครับเพราะผมเองก็ไม่มีข้อมูลตรงนี้เลยอะ
จริงๆผมว่าคนเล่น ธนูน่าจะเหมือนอาชีพอื่นที่แบบว่าเน้น damage ก่อนอยู่แล้วอะครับผมจะพยายาม up ปานที่มันเน้น damage ก่อนเลยพวกแบบได้เหี่ยวเพชฌฆาตอะไรพวกที่นำนำนั่นนะครับ
เนี่ยมันจะมีตาเหยี่ยวเพชฌฆาตก็คือระยะโจมตีจะเพิ่มพลังสูง
ใช่
โจมตีใช่ไหม
อันเนี้ยผมจะ up เป็นอันแรกๆเลยในช่วงเริ่มต้นเกมมาเพราะว่าช่วงแรกๆธนูมันหนังชีวิตอะบางทีมันต้องไปทำ bug
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ต้องบักเก็บเวลอะไรประมาณนั้น
ใช่ครับแล้วก็ธนูทะลวงวิญญาณอะไรเงี้ย
เพิ่มพลังโจมตีของลูกศรเพิ่มขึ้นอ๋อก็คือลูกธนู พลังโจมตีของลูกธนู
ใช่ครับ
มันเห็นผลมากเลยใช่ไหมครับไอตัวนี้เพราะดูมันบวกเป็นแฟตเลขค่อนข้างน้อยเลย
มัน ช่วงแรกๆของการเล่นมันไม่มีทางเลือกให้อัพอันอื่นอะมันก็เลยแบบ
อืมมันไม่รู้จะลงอะไรมันไม่คุ้มเท่าไหร่ถ้าจะลงอันอื่นแล้วตัวไหนที่แบบผมอาจจะชอบมีคำถามมากเลยว่าธนูอันไหนปานไหนที่มันเป็นปานของธนูตีธรรมดาครับ
มัน ใช่ ธรรมดาคือสามสอนดาวตกครับ
อ๋ออันนี้เปิดใช้งาน combo ระหว่างโจมตีปกติแล้วเพิ่มโอกาสการโจมcombo เพิ่มขึ้นอ๋อก็เหมือนไล่ลำคล้ายๆไล่ลำของพวกกระบี่อะไรพวกนั้นไหมอ่ะแบบนั้นอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
มันจะแบบอยู่ๆมันก็เหมือนยิงไปสามลูกมั้งผมไม่แน่ใจ
อ่าใช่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 อันเนี้ย work หรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราอัพมาฆ่าคน
ค่าคน บอกตามตรงว่าพอ ด้วยแรงที่ตอนผมเล่นลงตอนช่วงสามทุ่มอะครับ มัน
อืม
พอแรงสูงสูงขึ้นแล้วอะ ของมันเป็นพวกของ top เซิร์ฟอะ เพราะฉะนั้นการยิงปกติเราก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการยิง skill อะ
อ่าถ้าพูดถึงใน tier ของแบบนะตอนนั้นที่เล่นแล้วแบบเจอแต่ของแข็งๆมากๆแล้วการยิง skill การยิงปกติก็ไม่ค่อยแตกต่าง
ใช่เพราะว่าอย่างที่เราเจอบางทีผมเจอเซิร์ฟสองเนี่ยซึ่งเขาของโหดกว่าเรามากแล้วก็ ไส้ในแล้วก็การตีบวกเขาอะมันสูงมากจนกระทั่งเราตีธรรมดาก็ไม่เข้า
อืมก็คือสุดท้าย skill ก็ไม่ต่างกันเหมือนกันเลย skill ก็เหมือนกันเลย
ก็แต่จริงๆก็แอบใช้สลับอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่า บางทีถ้าเกิดมันฟุกติดสามสอนมันก็ลดหวบอยู่
อืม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 ก็มันก็
แต่พอผม115แล้ว ผมกลับใช้ skill มากกว่านะ
อืมหลัง115ใช่ไหม
เพราะว่าพวกปลานตอน115มัน support skill มากกว่าอยู่ดีนะครับ
เช่นอ๋ออันนี้คุณจริงอัพเนี่ยอย่างลมทะยานเนี้ยปะทะในหนึ่งในพันเนี่ยอัพมา15เลยนะ
ใช่เพราะว่ามัน support แต่ skill อะมันไม่ support ตีปกติเลยครับ
อ่าโอเคก็เนี่ยหลังจากใช้ skill ทุก3ครั้งการโจมตีครั้งถัดไปสร้าง damage เพิ่มเติมเท่ากับ30%ของพลังโจมตีตนอันนี้ก็คือถ้า skill 3ครั้งได้ damage เพิ่มเติม30%เท่ากับพลังโจมตีที่เรามี ประมาณนั้นจากที่อัพไว้สุดท้ายแล้วเนี่ยธนูอันนี้แบบพูดในมุมมองของ tier ระดับสูงหน่อยอ่ะก็คือ skill อยู่ดีเนาะเท่าที่ผมเห็นนะ
skill อยู่ดีครับเพราะว่าพวกแรงสูงๆเขาบวกทั้งตัวเกิน15แล้วน่าจะเกิน15กันหมดแล้วตอนเนี้ยซึ่งพอมันบวกแบบนั้นแล้วอะแค่ดูตัวของผมอะครับ ป้องกันก็น่าจะนำกันวิชาป่ะผมไม่แน่ใจ
ใช่ครับใช่ใช่ป้องกันนำกันวิชาตอนนี้
ซึ่งพวก เซิร์ฟสองหรือว่าคนที่ติด top เซิร์ฟอะตอนนี้ชุดตีบวกน่าจะมากกว่าผม ป้องกันมันจะยิ่ง ขึ้นเป็นทวีคูณไปอีกอะเพราะงั้นผมว่า ถ้ามันไม่มีปราณอื่นหรือว่าอะไรอื่นมา support ตีปกติมากกว่านี้มัน skill น่าจะแรงกว่าอยู่ดีอะครับ
แล้วปานอย่างลมปานที่เหลือครับเห็นอัพไปค่อนข้างเยอะอันนี้ก็คือจะเป็นพวกปานร้อยขึ้นไปเนี่ยอย่างเงี้ยปานร้อย
จริง ธนูลับไร้เงานี่ จริงๆผมคิดว่ามัน เหมือนมันจะเพิ่ม damage เยอะนะผมก็รู้สึกว่ามันออกบ่อยแต่ว่า ผมยังรู้สึกว่าท่องเดี่ยวยุทธจักรอะแรงสุดอยู่ดีในปานทั้งหมด
อืมเพราะมันเพิ่มโอกาสที่จะใช้งานการโจมตี critical 10%
ไอ้ damage ขาวที่ขึ้นนะครับ
อืมครับ
มาถึงตัวเลขมันจะขึ้นน้อยแต่ผมรู้สึกว่ามันแรง
อืมจริงๆคุณจิงอาจจะไม่ทันสังเกตเพราะว่าคุณจิงเลิกเล่นไปก่อนเนาะจริงๆการขึ้น damage ขาวหรือ damage ปิดชีพอะครับมันคือการ critical มันจะทำให้ damage แดงเป็น2เท่าจากที่คุณจิงเห็นเพราะฉะนั้นคุณจิงเข้าใจถูกแล้วว่าพอมันขึ้น damage ขาวแล้วมันแรงมากๆอ่ะเพราะมันติดคีมันก็เลยทำให้ไอตัวท่องเดียวยุทธจักร มันดูมีผลมากๆอันนี้ผมคิดว่า
ผมอะพยายามดันปราณท่องเดี่ยวยุทธจักรแต่ว่าดันเท่าไหร่มันก็คือมันไม่ได้เพิ่มโอกาสติดอะครับมันเพิ่มความแรงขึ้นเฉยๆซึ่งมันเพิ่มเป็นแบบหลัก
อ่าใช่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  หลักหน่วย
มันเพิ่มเป็นหลักหน่วยจนแบบมันแรงขึ้นจริงใช่ไหมวะ
<laughs> แล้วอันนี้คือน้อยสุดเลย น่าจะไม่ได้อัพเลยด้วยซ้ำแบบว่าเพิ่มระยะเวลากังฟูเสริมอื่นนอกจากวิชาตัวเบากังฟูเสริมอื่นนี่ของธนูมันมีอะไรนอกจาก skill ตีเหรอครับ
มัน กังฟูเสริมอื่นมันแทบไม่ได้เพิ่มอะไรมากมายเลยครับมันมีอันหนึงที่เพิ่ม โจมวิชาปะ
อ๋อมีป้องกันกังฟูเพิ่มพลังกังฟูของเพื่อนของคนที่อยู่รอบตัว อ๋อเนี่ยมั้งน่าจะอันนี้มั้งครับ อืมแล้วมีลด
ซึ่งในเรื่องแค่มันเพิ่มแค่เวลาระยะเวลาเองอะผมก็เลยรู้สึกว่าผมกดใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร
<laughs> อ๋อ มันไม่ได้ทำให้ตัวอะไรแบบ skill แรงขึ้นหรือตีขึ้นโกรธก็เช่นกันเนาะอัพน้อย เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยอยากจะโดนตีอยู่แล้วด้วย
เมื่อก่อนอัพเยอะครับเพราะว่า มอนเข้ามารุมเยอะแต่ว่าเอาตอนนี้เอาไปกระจาย damage อันอื่นหมดละ
อืมจะมีคำถามหนึ่งที่ผมได้รับบ่อยมากเลยก็คือถ้าเลือกที่จะต้องใส่หินปานดันปานธนูสักปานหนึ่งแบบอ่ะสมมติว่าเราไม่ได้ใส่หินออปานอย่างเงี้ยเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าในเนี้ยในช่วงที่คุณจริงเลิกเล่นไปอะมันจะมีพวกหินออปานสองมาขายก็คือออฟใส่คุมแล้วก็บวกสอง ทั้งหมดเลยอะไรแบบนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแบบสำหรับคนที่มันไม่ได้มีงบมากอะถ้าจะต้องเลือกที่จะใส่คุมปานอะ
อืม
ใส่ อะไรดี
ผมอะทำไว้คือธนูลับไร้เงา
อ่าเนี่ยเหรอทะลุรับไร้เงาบวกสามบวกสองบวกสอง
สังเกตจากปราณอื่นอะมันบวกขึ้นเลเวลละทีละน้อยมากน้อยจนแบบ น้อยจนแบบผมรู้สึกว่ามันบวกขึ้นจริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ย
มันเหมือนประมาณว่าต่อ
ผมก็เลยมาดูว่าธนูลับในเงา
ธนูรับอะไรเงี้ยเหมือนประมาณว่าเปอร์เซ็นต์ธนูรับแรงเงาเวลาเราบวกปานขึ้นไปอ่ะมันเพิ่มแล้วดูเหมือนตัวเลขมันโอเคกว่าอย่างอื่นอ่ะ
ใช่ครับก็คือมันบวกทั้งเปอร์เซ็นต์ที่โอกาสติดแล้วก็ความแรงที่เพิ่มขึ้นผมก็เลยเลือกธนูลับไร้เงาก่อนก่อนเลเวล60มันเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ครับตอนหลังๆนี่มันเริ่มมาเพิ่มขึ้นแค่0.1ละ
ใช่อย่างที่คุณจิงบอกตอนแรกผมเข้าใจว่ายิ่งอัพไปไกลมันยิ่งแบบมันยิ่งไม่ได้บวกเวอร์เนาะมันบวกทีละศูนย์จุดศูนย์จุดอะไรอย่างงี้มีช่องแชทถามว่าเห็นแจ้งรู้จริงอ่ะสรุปมันไม่ได้บวกโจมตีใช่ไหมครับ
มันบวกเลือดครับเห็นจ้างรู้จริง
อ๋อมันแปลผิดเหรอ
ใช่ครับ
โอเคตามนั้นเลยครับคุณภาคิยะแต่ที่คุณจิงบอกเห็นแจ้งรู้จริงไม่ได้บอกโจมตี
ตอนแรกผมเข้าใจผมอัพเห็นแจ้งรู้จริงเสร็จแล้วพอมานั่งดูในข้อมูลมันดันไปบวกเลือดอ่ะมันไม่ได้บวก damage ไม่ได้บวกโจมตีอะ
จบเลยอันนี้ชัดเจนแล้วอย่างลมทะยานนะครับคุณจิงมีแบบ คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ลมทะยานค่อนข้างที่จะ up ทีหนึ่งอ่ะใช้เงิน เหมือนเอาเงินดันนะครับ
อืมอืมเห็นภาพ
เพราะงั้นผมอ่ะ ผมเป็นสาย damage อยู่แล้วผมเป็นคนบ้า damage เพราะงั้นผมจะดันพวก damage ล้วนๆเลยก็คือประธานหนึ่งในพันอ่ะเห็นชัดๆว่า damage ขึ้น
อืมเพราะว่าเนี่ยมันเขียนตรงตัวเลยเนาะใช้ skill 3ครั้งได้ damage เพิ่มเติม 32%ของพลังโจมตีส่วนที่เหลือเนี่ยติด5หรือติด1คือจบเลยถูกไหมแต่อันที่ติด5เนี่ยจะเป็นอันที่สอบเหมือนสำคัญรองลงมาไหมครับ แบบนั้น
อันที่ติดห้าผม up ไว้ให้ติดแล้วก็ไม่ up เพิ่มเฉยๆครับ
อืมพลังทะลวงเกราะก็คือเพิ่มโอกาสใช้งานสามสอนดาวตกเพิ่มขึ้นโอเคอันนี้เพิ่มพลังป้องกัน
ซึ่งอันเนี้ย คนตีปกติน่า จะใช้ได้ดีอยู่แต่ว่าผมอะโดยส่วนตัวแล้วผม ไม่ค่อยได้ตีปกติเพราะว่าถ้าไม่ได้เล่น พวก PVP อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช้แล้วอะตีปกติ
ก็ใช่ครับเพราะว่าเราอยู่กับมอนจะส่วนมากก็ฟาร์มด้วย
เหมือนพวกไลพ่าย120 110 120อะไรเงี้ยครับ มันจะบวกปานปะทะหนึ่งในพันค่อนข้างสูง
อืมอันนี้คุณจิ้งทำราย500เนาะมันก็จะไม่มีให้เห็น
ร้อยใช่จริงๆอยากทำ120แต่ว่าช่วงที่ผมทำอะ
อืม
ปั้นๆเลยมันไม่มีคนทำของจริงๆตอนแรกผม plan จะไปทำ130เลยเพราะว่า ผมค่อนข้างเก็บเลเวลไวแต่ว่าจะทำอาวุธ120แล้วพวกชุดอะจะไปทำ130เลยแต่ปรากฏว่าผมเพิ่งมารู้ตอนหลังว่าพวกตอน130อะมันใช้ของอีกประเภทหนึ่ง
อืม
เหมือนตอนที่เราขึ้น80อะครับ
มันเปลี่ยนไปเลยเป็นของอีกแบบหนึ่งเลย
ใช่พองั้นมันก็เลยดองไม่ได้ผมก็เลยแบบอ่ะ ว่าจะทำ120แทนแต่ว่าก็เลิกก่อน
อืม <coughs> ประจบที่ประดับ109
ซึ่ง109นี่ไม่ได้จบด้วยนะครับหมายถึงว่าถ้าคนจะทำสุดอีกมันก็ทำร้อยมันจะ
119 129อะไรแบบนี้
ใช่
มันมีคนที่รักในธนูอ่ะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเก่งหรือไม่เก่งหรือว่าเล่นยังไงดีอะไรแบบเนี้ย ด้วยความที่มันตีไกลอ่ะ
ถ้าคนไม่เติมเลยหนังชีวิตจัดๆนะผมว่าธนูเนี่ย
อืมความคิดเห็นของจริงก็คือในมุมมองของคนที่ไม่เติมเลยกับธนูแม่งเหนื่อยมากเลยใช่ไหมครับ
เหนื่อยมากๆครับมันคิดว่าพอๆกับกระบี่อ่ะผมไม่แน่ใจนะ
อืมอืมอืม
อ่า ช่วงหลังๆมั้ง เพราะว่าห้ามใครประชิดตัวสมมุติว่าคนที่ไม่เติมกันบางทีมันวิ่งไล่กันถูกไหมครับโอเคธนูจะได้เปรียบตรงที่ยิงไกลๆก็จะโดนแต่ในขณะเดียวกันถ้าธนูโดนประชิดตัวปุ๊บก็คือจบทันทีเลยห้ามโดนลุมห้ามโดนประชิดตัวห้าม
ใช่ครับ
เจอคนที่ยิงไม่เข้าแล้วแบบถ้าไม่ติดสามสอนคือจบละ
อืมใช่แล้วก็แบบถ้ามีมังกรเคลื่อนโดน stun อีก2 วิไม่มีโอกาสได้สวน
ใช่
ผมถามอีกเรื่องหนึ่งก็ในช่วงก่อนที่จะเซียนนะครับคุณจิงเก็บเลเวลก็ใช้ combo แบบไหนบ้างอ่ะ ก่อนเซียน
กดแดงสามเล่มครับ
สมุดแดงสามเล่มหนึ่งของสามเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมแล้วก็ ขอสวมใส่ ทำไมถึงเลือกทำลายพ่ายร้อยเพราะปัญหาภาพไม่ได้ใช่ไหมครับ
อ่าจน จนใจใช่หาภาพไม่ได้
อืม แล้วถ้าเป็นไปได้อะครับถ้าตัดเรื่องภาพออกไปอะจะทำ110ใช่ไหม
จะทำ120
อืมก็คือจะข้ามเหรอครับหมายถึงคุณจิงจะใส่90อย่างเงี้ยแล้วก็โดดไป120อย่างนั้นใช่ไหมครับ
อ่าตอนแรกอะผมใส่อยู่ผมไม่แน่ใจว่า80หรือไงอ่าผมน่าจะใส่80อยู่แล้วก็ ผมจะข้ามด้วยความที่ต่อให้ผมเป็นธนูก็จริงต่อให้ยังไม่115ก็จริงแต่ว่าผมค่อนข้างจะฟาร์มไวกว่าคนอื่นเขา
อืม
ผมก็เลยกะว่าเออ ดองของแล้วทำ120ทีเดียวไม่รู้ไหวไหมแต่พอดูของเช็คของไปเรื่อยๆอะผมก็เห็นว่า
อืม
ไม่น่าไหวเพราะว่ามันติด
ปิดบอลไม่ไหวแล้วก็ติดภาพวาดด้วยใช่
ภาวะ ใช่ผมก็เลยทำร้อยมาก่อนแล้วค่อยจะทำ130เด้งอีกทีหนึ่ง
แล้วตัวออปปีกถ้า ไม่รู้คุณจริงยังจำออปปีกได้บ้างไหมมีแบบแนะนำไหมครับนอกจากที่ใส่อยู่
ดูในขัดเกลาปีกได้เลยครับผมล็อกไว้อยู่
อ๋อสักสี่อันเนี้ยเหรอครับ
ใช่ใช่
จะเป็นโจมตีรุนแรง damage คีเพิ่มขึ้นเจ้าโหดอันนี้ตรงตัวบวกค่า PK 15%เมธียุทธอ่ะอันนี้ออฟที่แบบเขาเรียกสามัญประจำบ้านคิดอะไรไม่ออกบอกเมธียุทธแล้วก็มังกรฟ้าร้องอันนี้คุณจริงอยากได้อยู่แล้วกำแพงเหล็กไม่มีใน
มนุษย์
choice ที่คุณจริงอยากได้เหรอ
จริงๆผมบ้า damage
อ๋อโอเคตามนั้น
แล้วก็ จริงๆถ้าเกิดว่าผมเล่นต่อผมก็จะทำกำแพงเหล็กไว้อันนึงเพราะว่าผมมีปีกสองอันในคลังผมปีกแดง
อ่า ใช่ใช่ครับจำได้อยู่
แล้วก็ ด้วยโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเอฟเฟกต์ปัจจุบันของปีกอะ มันมีผลกับมอนด้วยมันก็เลยทำให้ฟาร์มไวมากอยู่แล้วครับ
อืมอืมใช่ครับมังกรฟ้าร้องนี่คือพอฟ้าผ่าลงมามันตุ้มตามมากเลยอ่ะ
ใช่มันกลายเป็นว่าปีกอันนี้ผมอ่ะ EXP ไวกว่าปีกที่อยู่ในครับ
อ่า นี่ปีกนี้ที่ผมเคยลองก่อนคุณจิงจะเลิกเล่นไงผมเอาปีกนี้มาใส่ไอเนี่ยได้ talent EXP 20%จริงได้ status อทั้งหมด10%แต่สู้ปีกที่ใส่อยู่ไม่ได้
ใช่ถ้าผมเล่นต่ออ่ะผมก็จะเก็บปีกนี้ไว้แล้วก็ไปขัดเกลาอีกปีก
อืม
EXP แทนเพื่อจะเอากำแพงเหล็ก
อืม แล้วก็ปีกนี้ก็เหมือนเอาไว้ฟาร์มเอ็นนั้นก็เป็น PVP จ๋าๆใครที่อยากดูสัตว์วิเศษหรือว่าตัวมุกวิเศษนี่ไม่มีแล้วนะเพราะว่าคุณจริงเลิกเล่นก่อนแล้วก็คุณจริงประมาณนี้น่าจะไม่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับธนูแล้วแหละเดี๋ยวผมน่าจะเอาตรงนี้ไปยำทำคลิปสัก
ใช่ครับ
หน่อยจะได้มีไกด์ธนูให้เพื่อนๆได้ดูโอเคครับคุณจริงขอบคุณมากนะครับสละเวลามาคุยด้วยนะครับ
โอเคครับ ครับ
thank you thank you เลย มากๆเลย
เจอกันใน ROV ครับ
ได้ครับผมโอเคจัดไปครับ